วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเด็กๆฮะเราอยู่ที่ไหน
บ่อน้ำร้อน
บ่อน้ำร้อนที่ไหนบ่อน้ำร้อนชื่ออะไรล่ะไม่บอก บ่อน้ำร้อนอะไร ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้อะไรบ้านตัวเอง อ่ะเราอยู่ที่ไหนกัน
เที่ยวนานเที่ยวแค่ประมาณ2 ครั้ง1 ครั้งปีหนึ่ง
อ๋อปีหนึ่งเที่ยวสักประมาณ2 ครั้ง1 ครั้งอ่ะ
บางครั้งก็3 ครั้ง
บางครั้งก็3 ครั้ง เราไปดู ตอนนี้เราอยู่ที่บ่อน้ำร้อนห้วยน้ำนักอำเภอพบพระจังหวัดตาก นะคะ
มีด้วยนะ
อ่าเดินระวังนะลูก
นี่ทางขึ้นชมบ่อที่หนึ่ง อันนี้ทางขึ้นชมบ่อที่หนึ่งเฮ้ยระวังตกนะเฮ้ย
เขาก็จะมีที่พัก
อันนี้เป็นที่พัก
แล้วก็จะมีบ่อเล็กๆให้เรา แช่
ถามดูดิร้อนไหม
รู้สึก
ไม่ใช่ว่าตรงนี้
ร้อนไหมสุชาติวันนี้มีเด็กๆมาด้วยนะ
ไหนลองจับดูดิ
มีเด็กๆมาด้วย
ไม่เอาไม่กล้าละ
เออ
อันนี้เราจะมาดูบ่อใหญ่ น้ำสีสวยมาก
มาดู เดินระวังนะ
สีสวยมากๆสีสวยมาก
โหสีสวยมาก อ่ะถึงแม้ว่าทุกคนอยากจะลงไปเล่นก็ไม่ได้นะคะ
No.
เพราะมันร้อนมาก
มันจะผุด
น้ำมันผุดขึ้นมาตลอด
ขึ้นตลอด
Okay.
ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่า
บุ้ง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 
ดูเป็นไอวันนี้ฝนตกปล่อยๆตกสลับหยุดสลับหยุด
มือ ไม่มันจะมีไอ้ตรงที่เป็นตอไม้ขึ้นมาด้วยนะ
ไปดูบ่อสองกัน
อันนี้เป็นบ่อแรกนะบ่อหนึ่ง
อย่า
โอ้ยวิ่งเสียวตก ไม้ทำไงวะเนี่ย
พุด
สมัยก่อนบ่อนี้เขาจะเรียกว่าบ่อน้ำร้อนหมา
แล้วทำไม
ใช่
ถูกความรู้เก็บความรู้นะคะทุกคน
แล้วทำไมเขาถึงเรียกบ่อน้ำร้อนหมา
ก็คือมันแต่ก่อนมันมีหมา ลงไปตาย หลายรอบแล้วด้วยนะ
อ๋อมันจะมีอีกบ่อหนึ่งใช่ไหมที่เป็นแบบ
มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียว
บ่อน้ำร้อนช้างเขาก็คือช้างเขาตกไปตายก็เหมือนอันนี้หมาตกไปตาย
ใช่แต่ก่อนสมัยพ่อเป็นเด็กอะนะเขาก็เล่ามา โดดลงไปไม่รู้ว่าโดดไปหาอะไรเหมือนกับมันไปไล่
เห็นอะไรหรือเปล่า
มันก็เห็นอะไรแล้วก็ไล่จับอะไรเงี้ยครับ
บ่อที่สอง ระวังนะลูก
ตรงนี้บันได
ลื่นนะลื่นนะลื่น โอ้โหสวยนะ คือสวยมากๆสีสวยมากๆไม่รู้จะ
ลงไปเล่นน้ำแต่ว่ามันร้อน
ในกล้องนี้จะเห็นหรือเปล่าแบบสีสวยมากคือสีเหมือน โอ้ยมอสขึ้นสวยมากๆเลย โอ้ยมดนะลูก เวลานี้ต้องระวังนะเวลาดู
อุ้ย ก็เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวก็ รู้จักเพลิน
อุ่นไหมร้อนไหมหรือว่าไงพอธรรมดา
ไม่ร้อน ธรรมดา ธรรมดา
มาค่ะ เราจะไปรีวิวนะคะว่าที่นี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนนะว่า ตรงผนังที่มันจะมีบอกอ่ะ มันจะมีอะไรบ้าง
Okay.
ตำรวจอันนี้
นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นป้ายนะคะ บอกนะคะว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ มีห้องอาบน้ำแร่สุขาบ้านพัก แล้วก็ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว แล้วก็บ่อน้ำร้อน2ค่ะ เมื่อกี้เราไปบ่อน้ำร้อน2แล้ว แล้วก็ไปบ่อน้ำร้อน1แล้ว เราก็จะไปตรงนู้นค่ะ
ไปดูตรงนั้นไหม ตรงนั้นคือบ่อน้ำร้อน
เขาบอกว่างดใช้เสียงนะคะ เพราะว่ามีคนพักอยู่นะ ตรงนี้นะคะ
เป็นที่แช่
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่แช่เท้า ไปดูกัน เงียบ
ที่แช่เท้านะครับ
นี่ที่
อันนี้ที่แช่เท้านะครับ อันนั้นที่บ่อน้ำร้อนนะครับอาบน้ำได้
Okay.
รีวิวครับ อยู่ตรงหน้านี้ แล้วก็พูดเลยครับ
อันนี้นะครับ
นี่
ที่แช่เท้าสุดสบายเลยนะครับสุดสบายนะครับ อันนี้ อาบน้ำ
ที่อาบน้ำนะคะ เราไปรีวิวตรงนั้นก่อน ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
คือหอพัก
หอพักนะคะ เราจะไปดูกันว่าบ่อน้ำร้อนที่เขา อาบน้ำเนี่ยอยู่ตรงไหนกันเนาะ
เนาะ
นี่ก็จะบอกนะคะ ว่า มันจะเป็นห้องแช่เล็กนี่ ห้องแช่เล็ก มีเป็น
เฮ้ยเราเข้าเลยไหมเราไม่ต้องจ่ายเงิน
เข้าไม่ได้
กินน้ำไม่ได้
พี่แอบดูไหมมันเป็นยังไง
มีที่แอบดูตรงนั้น ไปดู
เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าด้านในมันจะเป็นยังไงนะคะ
ไม่ใช่ครับไม่เห็นเลย
นี่นะคะ เข้าไปในต่างนะคะ
ใช่ครับ อันนี้ที่อาบน้ำ
ดูเข้าไป
ไปเอากล้องเอากล้อง
นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมี ไม่มีผีหรอก
ไป
ไม่จะเปิดหน้าต่างไหม ไปกันค่ะ
โอเคเข้ามา
ไปห้องใหญ่กัน
พวกใหญ่เลยเหรอ
ห้องอาบน้ำใหญ่ นี่คือเบอร์5กับเบอร์6เฮ้ยไม่มีลูกค้าเลยเหรอ
มันนี่
<laughs> ห้องน้ำใหญ่ ไปดูกัน ห้องใหญ่ ไม่มีคนอยู่นะ ไม่มีคนอยู่หรือเปล่า มีคนอยู่ไหม ไม่มีใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่มีใช่ไหม ไม่มีคนอยู่เนาะ ไม่มีคนอยู่นะ
ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำนะ
ไหน อุ๊ยจับไว้ให้พี่หน่อย
จับให้
โอ้ อันนี้จะเป็นห้องใหญ่นะมันก็จะดูกว้างกว่าอันเล็ก
ใช่
เสียง อุ้ย <laughs> ตกใจหมดเลย มีห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะคะ
แต่ว่าห้องน้ำชายอยู่
ห้องน้ำชายอยู่ฝั่งนี้
ห้องน้ำ
อันนั้นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเป็นที่อยู่ของเจ้าหน้าที่นะคะ
ดอกหกเพราะว่านี่มันมีสี่ใช่ไหม
ใช่
เขาให้หาหก
อะไรสี่งง
สมมติว่ามันเป็นแค่สี่อย่างนี้ใช่ไหมแต่เขาให้หาหก
ถ้าใครเจออีดอกเข็มหกกลีบจะ
ถ้าใครหาหก
เป็นใบหกเหรอ
มีความโชคดีเจอแต่สิ่งดีงามนะมาใครจะได้
เออ ซึ่งมันหายากมาก
ด้าน นี่ไงดอกหก
จริงนะคะ
ไหน
ไหนไหน
อันนี้มันมีห้า
ไหน
ไหน
ใช่เหรอ
โอ้ ขี่โม
ขี่โม่มีแค่ห้า
พี่โม
มีแต่สี่
อันนี้มันมีห้า
ใช่มีห้าเยอะนะ โหหายอ่ะ
เนี่ยห้า
โชคดีไม่เชื่อ
1 2 3 4 5
6 7 8 9
อันนี้ก็ห้า เขาต้องให้หาหก
เฮ้ยอันนี้มาหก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 หลอกคนไปจริงๆ หลอกด้วยดูนี่
ยากที่จะหาเจอไหมเนี่ย
จริงไหม
มีแต่ห้าเห็นไหมมีแต่ห้า
แม่ก็ฉันนี่มีเจอหก
เนี่ยห้าลูกเห็นไหม1 2 3 4 5ต้องหก
ตายิ่งสวย
<laughs> สวยจ้า
น่าเจอแล้วนะหกไหนดูสิ
เจอแล้วหลังจากที่หามานาน
เอ้ยนี่หกหนึ่งสอง
หก
หกจริงๆด้วยไหนดูหน้าคนเจอหน่อย
เออ
โชคดีแน่เลย
โชคดีแน่เลยได้เป็นตำรวจทหาร
<laughs>
มันก็ผูกได้เนี่ยเออใช่ไหมมันก็ผูกได้เนี่ย
มาดู ดูนะ
อ่า อืม เขาเล่นแบบนี้นะ เออ
มา
โยนไปแล้วก็
สองลูกสามลูกนี่อ่ะเดี๋ยวโยนพร้อมกันเลยไป
<laughs> ปวดหัวแทนค่ะ
อ่ะดู เขาเล่นอย่างนี้
ระหว่างที่เรารอส้มตำนะเราเล่นนี่ก่อน
ไม่มีอะไรทำ
ไม่มีอะไรทำ
ตายสิกี่ดื้อ แล้วพักติดตรงไหน
เออแต่อย่างนั้นมันจะขาดเร็วใช่ไหม
ใช่ แต่ถ้าเอาแรงๆนี่มันไม่
เออ
ไปได้เหรอ
เออเออเออ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
เปิดเทอมพี่ก็ไปโรงเรียนปิดเทอมพี่ก็มาช่วยขาย
ดูเป็นตัวอย่างไว้นะลูก
เราเป็นนะ
ไปแล้วฝนอันนี้
เอาคนที่
มาหยิบดิ
โยไอดีโฮ
ไม่เอาถั่วกี่อันอ่ะ
ไม่กินหรอ
ใครไม่เอาถั่วบอกเด้อกี่ถ้วยกี่กรวย
มันเอาหมดเลยยกเว้นในตังกับตรง
ตังกินไปแล้ว
แม่ชอบมากเลยถั่ว
ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชม ขอบคุณค่ะ